เจ็ดอาหารล้างสารพิษในร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ หนึ่งก็คือกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวนี้มีสารกลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยแก้พิษ ขับสารพิษออกจากร่างกาย และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ทั้งยังช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้ดีอีกด้วย เช่น เซลล์มะเร็งกระเพาะอาหาร เซลล์มะเร็งปากมดลูก และเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวนั่นเอง จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งมากเลยนะครับ สองก็คือหัวหอมใหญ่ ซึ่งมีกรดอะมิโนช่วยในการชำระล้างสารพิษที่เป็นอันตรายในร่างกายให้ออกไป จึงทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น อีกวิธีหนึ่งก็คือการใส่หัวหอมใหญ่ไว้ในถุงเท้าก่อนนอน จะช่วยล้างสารพิษในร่างกาย และก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคทำให้สุขภาพดีขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็คือ เซเลอรี่ เซเลอรี่นั้นมีสารไฟโตนิวเทรียน ซึ่งเสริมสร้างระบบย่อยอาหาร ล้างสารพิษที่ตกค้างในเลือด และสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ในร่างกายออกไปได้อย่างง่ายดาย และต่อไปก็คือกระเทียม กระเทียมนั้นสามารถช่วยป้องกันตับจากสารพิษ หากรับประทานกระเทียมเป็นประจำ จะช่วยป้องกันไขมันเกาะตับหรือไขมันพอกตับได้นั่นเองนะครับ และต่อไปก็คือบีทรูท บีทรูทนั้นสามารถช่วยดีท็อกตับ เพราะมีสารบีเทน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างการทำงานของตับให้ดีขึ้น ปกป้องตับจากสารพิษ ป้องกันโรคไขมันพอกตับ ช่วยสลายนิ่วในกระเพาะปัสสาวะและนิ่วในไตและในตับได้ด้วย ต่อไปก็คือแตงโม แตงโมนั้นเป็นผลไม้ที่ช่วยล้างสารพิษในร่างกายได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายของคุณ ช่วยขับปัสสาวะลดการสะสมของกรดยูริกในไตและกระเพาะปัสสาวะได้อีกด้วย และสุดท้ายก็คือใบย่านาง ใบย่านางนั้นเป็นสมุนไพรรสจืด เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ดับพิษได้ ตามภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยจะใช้รากย่านางนั้นเป็นยา ใบย่านางยังช่วยในการบำรุงรักษาตับและไตได้อีกด้วย และช่วยล้างสารพิษที่สะสมในระบบต่างๆของร่างกายได้ดีอีกด้วยนะครับ และถ้าหากคุณได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในครั้งต่อไป ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้มากเลยนะครับ สวัสดีครับ